สวัสดีครับ วันนี้พี่อำนาจก็พามาดูที่ดินแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะครับผม ลำลูกกาคลอง2นะครับผมเข้า ตลาดนานาเจริญเทศบาลใกล้เทศบาลลำสามแก้วนะครับผม นี่ครับเป็นที่ดินแปลงนี้ครับใกล้กับบ้านหลังที่กำลังก่อสร้างอยู่ครับ หน้ากว้างนะครับ ยาวตามถนนเลยครับ ยาวประมาณกว้างประมาณ57 เมตรนะครับผมแล้วก็ลึกเข้าไปด้านหลังนะครับ ลึกเข้าไปชนกับหมู่บ้านนะครับ ประมาณ 28 เมตรครับ การเดินทางสะดวกนะครับผม ใกล้ห้าง ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตด้วยครับผมเดินทางขับรถประมาณ 5 นาทีก็ถึงนะครับ เข้าจากลำลูกกาคลอง2มา แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าตลาด นานาเจริญมาได้ แล้วก็เทศบาลลำสามแก้วมาได้นะครับผม สนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้นะครับ เป็นที่ดินแปลงนี้เลยนะครับผม สวยมากเลยนะครับ หน้ากว้างยาวตามถนน 57 เมตรครับ โดยประมาณ แล้วก็ลึกเข้าไป 28 เมตรครับ สนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้นะครับผม 0645539789 ขอบคุณครับ